เอ้าหวาน มาซื้อของเหรอแล้วไอ้โจอ่ะ
อืม
เฮ้ย เป็นไรปะเนี่ย
นั่นพี่โจสามีหนูแล้วก็แม่ของหนู
เฮ้ย ไอ้โจกับแม่น้ำหวานเนี่ยนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ เฮ้ยน้ำหวาน โอเคปะเนี่ย พี่ว่าไปนั่งพักก่อนเถอะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่เจ
เฮ้ยเดี๋ยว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  จะทำอะไรอ่ะไปไหน
หนูก็จะไปคุยกับพวกมันให้รู้เรื่องไงคะ
พี่ว่าอย่าเลยดีกว่าเรามากับลูกด้วยอ่ะจะให้เด็กมารับรู้เรื่องแบบนี้ไม่ได้เลย ลองโทรหาเขาก่อนไหมอ่ะ
หนูน่าจะลืมเอาโทรศัพท์มาพี่
อ่ะงั้นพี่ไปใช้ก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ
ใครโทรมาวะ ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่โจ
อย่าบอกนะคะ ว่ายายหวานโทรมา
ใช่ครับแป๊บนึงนะครับ ว่าไงหวาน
พี่อยู่ไหนอะคะ
ก็ทำงานอยู่สิมีอะไร
พี่โอนเงินให้หนูหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าหนูไปหาหมอมา หนูไม่มีเงินซื้อของเข้าบ้านเลย แล้ว หนูก็มีเรื่องอยากจะคุยกับพี่ด้วยค่ะ
นี่หวาน พี่ทำงานสายตัวแทบขาด วันวันใหม่ไม่ได้ทำอะไร เอาแต่ขอเงินพี่ พี่ไม่มีให้หรอกนะ ค่อยกลับไปคุยกันที่บ้าน แค่นี้นะ
พี่โจพี่โจ
อืมน่ารักที่สุดเลยค่ะ แล้วยายหวานโทรมาทำไมคะ
นั่นสิครับ เห็นบอกว่ามีเรื่องสำคัญ ถ้าสำคัญขนาดนั้นนะ ทำไมไม่โทรมาตั้งแต่เมื่อวาน
นั่นน่ะสิคะ ฉันว่า เราไปกันเถอะ แม่อยากได้เสื้อใหม่แล้วอ่ะ
ได้สิครับสำหรับแม่เนี่ยผมให้ได้เสมอแหละ
อื้อหือน่ารักจังเลย
พี่โจ พี่โจคะ
ไอ้โจว่าไงมั่งอ่ะ
พี่เจรู้ไหมอะ เมื่อกี้หนูไปหาหมอมา
ยินดีด้วยนะคะ คุณหวานตั้งครรภ์ลูกคนที่สองแล้วค่ะ
จริงเหรอคะหมอ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ ค่ะ
แล้วทีนี้ หวานจะทำยังไงต่ออ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ถ้ามีอะไรให้พี่ช่วยก็ บอกพี่ได้เลยนะ
ขอบคุณนะคะพี่เจ หนูขอตัวก่อนนะคะ แม่จะทำไงดีอะมุกดา
โจ ขอบใจมากเลยนะ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้แม่อะดูซิมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอะ
นี่มันแม่กับพี่โจนี่
เออนี่โจ แม่ขอเงินไว้หน่อยได้ไหมอะเผื่อว่าโจไม่อยู่ แม่จะได้มีเงินใช้น่ะ
อ๋อ ได้สิครับ แม่อยากได้เท่าไหร่
ไม่มีเงินให้เราไปซื้อของเข้าบ้าน แต่มีเงินมาเปย์แม่เนี่ยนะ
เอาหมดนี่เลยจ้ะ แหม แม่ไม่ได้ทำงานทำการอะไร วันๆก็อยู่แต่บ้านดูแลบ้านให้โจน่ะแล้วแม่ก็จะเผื่อไว้ยามฉุกเฉินด้วย
ได้สิครับ ผมให้แม่ได้ทั้งตัวและหัวใจเลยนะครับ
อื้อหือ น่ารักที่สุดเลยเดี๋ยวคืนนี้แม่จะจัดให้หนักๆเลยจ้ะ
ได้เลยครับ เฮ้ย
นี่แม่ทำอะไรอะคะ
หวาน ไม่มีอะไรจ้ะแม่ก็แค่กอดลูกเขยทั่วไปนะจ้ะ ใช่ไหมโจ
ใช่ใช่หวาน พี่พาแม่มาช้อปปิ้ง แม่ก็เลยกอดขอบคุณพี่อ่ะ
ไหนบอกว่าไปทำงานเลยค่ะ เนี่ยเหรอ งานพี่อะ
เออคือว่า
หนูกำลังท้องอยู่ หนูต้องไปโรงพยาบาลก็ต้องดูแลตัวเอง ในขณะที่พี่ ไปเสพสุขกับแม่ของหนู ทุเรศอะ เป็นถึงวิศวกร เรียนจบก็สูงแต่ทำตัวต่ำเหมือนหมาจรจัด พอถึงฤดูผสมพันธุ์ก็เอาไม่เลือก
หวานนี่หวานท้องเหรอ
นี่ จะให้คนอื่นเขาสนใจแต่แกหรือยังไง
ก็ต้องแบบนั้นสิคะ ก็หนูเป็นเมียของเขาอะ แล้วแม่ก็เป็นแม่ของหนู แม่ทำแบบนี้ทำไมอะ ไม่อายบ้างเหรอคะที่แอบกินกับผัวลูกตัวเองเนี่ย
นี่ ฉันจะมากเกินไปแล้วนะ อย่าคิดที่จะมาเหิมเกิมกับฉัน
ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วหนูไปทำเวรทำกรรมอะไรไว้หนักหนา ถึงต้องมาโดนแม่ตัวเองแล้วก็สามีทรยศหักหลังแบบเนี้ย ใช้ชีวิตกันให้มีความสุขเถอะนะ หนูไปเอง
หวานหวานเดี๋ยวก่อนสิหวานเรื่องของลูกของพี่ล่ะ
แค่ลูกสองคนอะ หนูดูแลเองได้ เพราะหนูไม่อยากให้เขาต้องมาเห็นเรื่องต่ำทรามของพี่แล้วก็ยายของเขาอะ มันน่ารังเกียจ
หวาน
ปล่อยมันไปเถอะ
ไม่เป็นไรนะมุกดา แม่ดูแลหนูกับน้องได้
น้ำหวาน เป็นไงบ้างอะ เราท้องอยู่ด้วยอะเนาะ แล้วก็มีลูกเล็กอะ แบบนี้คงไปทำงานไม่ไหวแน่เลยอะ เอางี้ดีกว่า มาช่วยพี่ขายของที่ร้านแล้วพี่จะเอาเราเข้าประกันสังคม จะได้สบายใจเรื่องเงินไปได้เปลาะหนึ่งเลยนะ
จริงเหรอคะพี่เจ
อืมจริงสิ
ขอบคุณนะคะ
นี่ไงเช็ดตรงนี้อีกนิดนึงตรงขอบนี้ยังมีฝุ่นอยู่เลยอ่ะ
ได้ค่ะ เจ้านาย อืมพี่เจใช้แรงงานคนท้องเหรอเนี่ย รู้ตัวไหม
เออนั่นแหละเช็ดไปพี่ไม่ได้ใช้แรงงานคนท้องซะหน่อยพี่ก็แค่อยากให้คนท้องได้ออกกำลังกายบ้างเท่านั้นเองอ่ะวันๆถ้าไม่ทำงานก็เอาแต่กิน
ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เจ ถ้าพี่ไม่ยื่นมือมาช่วยหนูในวันนั้นน่ะ ตอนนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง
เอาน่า เรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป
ค่ะ
มาแล้วจ้า รอนานไหมจ๊ะ
ออกไปได้เราไป
นี่มันหมายความว่าไงอะโจ เรากำลังจะไปเที่ยวกันไม่ใช่เหรอ
ก็หมายความว่า โจเขามีของใหม่ที่เด็กกว่าเด็ดกว่า แก่ๆเหี่ยวๆอย่างป้าเนี่ยเขาไม่เอาแล้วค่ะ ชิว
โจ โจทำกับแม่แบบนี้ได้ยังไงอะ แล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหน
จะไปอยู่ที่ไหนก็เรื่องของป้าสิเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ
อะไรนะ ป้าอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ ดูจากสภาพตัวเองสิ ทั้งแก่ทั้งเหี่ยวขนาดนี้ใครจะไปเอาลงวะ
นั่นสิ ป้าหัดเจียมกะลาหัวไว้บ้างนะ ทั้งแก่ทั้งเหี่ยวทั้งจนแบบเนี้ย ไม่มีผู้ชายที่ไหนเขาจะเอาภาระมาเพิ่มหรอกนะ
อีกหน่อยนะผมก็ต้องได้เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้แม่ ฮีแค่คิดเนี่ยผมก็จะอ้วกแล้วไปกันเถอะบี
ค่ะ
ขึ้นรถกันเถอะ
ไม่
ค่ะ
ไม่นะโจโจอย่าทิ้งแม่ไปนะโจ โจ โจ